เนาะ ไปเก็บเพิ่มอีกหน่อย ไก่ก็รอกินอาหารจ้าไก่รอกินอาหาร เก็บยอดตำลึงยอดมันแก้วจ้ะ ยอดมันแก้วเดี๋ยวไปเก็บเพิ่มอีกหน่อย เก็บเพิ่มอีกหน่อยตำลึง ก็ถอดยอดยาว นี่ค่ะ มีตำลึงก็ถอดยอด ได้ฝนคืนเดียวงามเลยค่ะเพื่อนๆงามมาก เห็นไหมคะ งามเลยงามมาก งาม โดนฝน ไปดูผักบุ้งเพิ่มเติมสักหน่อย ได้แล้ว เก็บหมดแล้วเนี่ย ถอดยอด นี่นะคะ นี่ก็งามค่ะ เนี่ยได้แล้วค่ะ งามมากเลย เดี๋ยวจะไปดูผักบุ้งสักหน่อย แล้วเก็บผัก ผักมันแก้วค่ะเพื่อนๆมันแก้ว เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ไปลวกจิ้มน้ำพริก เนาะ ไปเก็บเพิ่มอีกหน่อย เก็บเพิ่มอีกนิดนึงก็ได้จานเห็นไหม ฝนตกคืนเดียว คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ เก็บหมดแล้วเนี่ย ถอดยอด แล้วเก็บผัก ผักมันแก้วค่ะเพื่อนๆมันแก้ว เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ไปลวกจิ้มน้ำพริกงามไหมคะเพื่อนๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะสวัสดีค่ะแล้วเก็บผัก ผักมันแก้วค่ะเพื่อนๆมันแก้ว เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ไปลวกจิ้มน้ำพริก ไก่ก็รอกินอาหารจ้า ไก่รอกินอาหาร เก็บยอดตำลึงงามไหมคะเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรเนี่ย มะนาว มะนาวติดลูกไหม เก็บผักเพิ่มอีกหน่อย คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ อ่ะนี่ก็งาม นี่ นี่ค่ะ มีตำลึงก็ถอดยอด ได้ฝนคืนเดียวงามเลยค่ะเพื่อนๆงามมาก เห็นไหมคะ ไปดูผักบุ้งเพิ่มเติมสักหน่อย ได้แล้ว เนาะ ไปเก็บเพิ่มอีกหน่อยตำลึง ก็ถอดยอดยาว ยอดมันแก้วจ้ะ ยอดมันแก้ว เดี๋ยวไปเก็บเพิ่มอีกหน่อย เก็บเพิ่มอีกหน่อย งามไหมคะเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ งามเลย งามมาก งาม โดนฝน เก็บผักจ้า เก็บผัก เห็นไหม คืนเดียวถอดยอดยาวขนาดนี้เลย เก็บเลยนะคะ นี่ก็งามค่ะ ตำลึง ก็ถอดยอดยาว นะคะ นี่ก็งามค่ะนะคะ นี่ก็งามค่ะ ติดลูกไหมคะ วันนี้ก็ได้แล้วค่ะผัก อะไรเนี่ย มะนาว มะนาวติดลูกไหม เนาะ ไปเก็บเพิ่มอีกหน่อยนึงค่ะ ไปดูผักบุ้งเพิ่มเติมสักหน่อย ได้แล้วนี่นะคะ นี่ก็งามค่ะแล้วเก็บผัก ผักมันแก้วค่ะเพื่อนๆมันแก้ว เอาไปลวกจิ้มน้ำพริกนะคะ ไปลวกจิ้มน้ำพริก ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยค่ะ นี่ดูสิคะโดนแดดเนี่ยเพิ่งจะโดนฝนเมื่อคืนเนี่ย ไก่ก็รอกินอาหารจ้าไก่รอกินอาหาร เก็บยอดตำลึง ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยค่ะ นี่ดูสิคะโดนแดดเนี่ยเพิ่งจะโดนฝนเมื่อคืนเนี่ย ไปดูผักบุ้งเพิ่มเติมสักหน่อย ได้แล้วนี่นะคะ นี่ก็งามค่ะ ผักลวกกับน้ำพริกจ้า งามไหมคะผัก ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยค่ะ นี่ดูสิคะโดนแดดเนี่ยเพิ่งจะโดนฝนเมื่อคืนเนี่ย นี่ก็ง นี่ จะ งาม วันนี้นึกอยากกินน้ำพริก งามเลยงามมาก งาม โดนฝน ยอดมันแก้วจ้ะ ยอดมันแก้วเดี๋ยวไปเก็บเพิ่มอีกหน่อย เก็บเพิ่มอีกหน่อยนะคะ นี่ค่ะ มีตำลึงก็ถอดยอด ได้ฝนคืนเดียวงามเลยค่ะเพื่อนๆงามมาก นะคะ